เออแต่ชวนลุงพลไปร้องเพลงเต่างอยไงไอ้เหี้ยโคตรเฟี้ยวเลยสัสขึ้นขึ้นคอนเสิร์ตไป
เหมือน
ไอ้เหี้ย แต่ลุงพลแกยังไม่ไปคอนเสิร์ตนะเว้ยแกหาหาของอยู่แกหาหวย
เวลาคนถาม
แกจำได้ว่าแกซื้อหวยอยู่แล้วแกทำหวยหาย เออ ลุงพลแกเลยไปหาหวย ไปหาหวยที่ชมพูทวีป เออ แล้ว
เดินทางไปชมพูทวีป
แล้วลุงพลแกเดินทางไปนานแกไปเจอวัดเว้ยวัดหนึ่ง
What do you mean?
เออ ชื่อชื่อวัดพ่อวัดดูยูมีแม่มึงไอ้เหี้ยชื่อวัดอะไรวะ
What do you mean?
วัดวัดอะไรวะ
What do you mean?
วัด วัดไอเนี่ยวัดวัดอ๋อนี่วัดวัดล่องวัดล่องวัดล่องตูด ไปไปเจอไปเจอหลวงหลวงปู่เฉลิมชัยเว้ย
ลองติด
เฮ้ยใครแม่งแชร์วิดีโออะไรมาไว้สัตว์ เหี้ยมากในหน้าหี
วิดีโอโคกแข่งกล้วย
ฮัลโหลฮัลโหล
เนี่ยแฮมทาโร่กูจะยังไม่เปิดกูจะเล่าต่อ
มันเพื่อเพื่อคน มันไปเรื่อยดูไปเรื่อย
เออ
ดูไปเรื่อย
ไปเจอหลวงหลวงปู่เฉลิมชัยเว้ยจึงศรัทธาเลยขอบวชเว้ย แต่ลุงพลแต่ลุง แต่ลุงพลแกบวชไม่ได้เว้ยแกเป็นแกฆ่าคนไงแกฆ่าคนแล้วแกก็ตัดนิ้วเอามาห้อยคออะ เออ
เดี๋ยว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 
เรื่องของคุณนะแต่มันเคย
ไอ้ยังไปมาไม่ไปชาดกแล้วตอนนี้ไม่เริ่มไปหาพระเจ้าเรื่อยๆเลย เดี๋ยวนี้เป็นคนบาปไปซะ
ลุงลุงพล แต่แต่หลวงปู่เฉลิมชัยแกหูหนวกเว้ยเออก็เลยบวชบวชให้แกไม่รู้เรื่องหรอก แกหูหนวก แกตาบอดด้วยไง เออเหี้ยมากเลยหลวงปู่เฉลิมชัยไอ้สัส
ผู้เฉลิมชัย
เออ ลุงพลแกเลยได้บวชเว้ยก็เลยมีชื่อว่าหลวงปู่พล
เลยผู้คน
พลอะไรดีวะไอ้เหี้ย เออหลวงปู่พลดีอะไรไอ้เหี้ยเฮ้ยเขาชื่อลุงแพงลุงพลพ่อมึงไงเหี้ยมึงมึงพากูร่วง
ทุกคนทุกคนคนเกเร
โคตรเกเร
ทุกคนใจเกเร
โคตรเหี้ยเลยเหี้ย เออ แล้วลุงพลก็เลยเดินทางต่อเว้ยไอ้และไอ้ไอ้ลิงนั่นถึงไหนแล้ววะ
เดี๋ยววันพระใหญ่
อ๋ออ๋อ
โอ้เดินเดินทางตามหาดราก้อนบอลที่เป็นเทพเจ้ามังกร
เรื่องเรื่องเรื่องของลิงคือลิงลิงมันถูกตำรวจ
หมดที่เลย
คือคือลือนะ
สงสัยไงว่าเป็นคนฆ่าน้องชมพู่เว้ย
เบิ่มเบิ่มคือลือนะ
เอ้ยไม่ไม่ใช่ดิไม่ใช่น้องชมพู่ดิน้องน้อง
คือลือ
น้องส้มโอน้องส้มโอเออ
ส้มโอ
ลิงลิงมันโดนสงสัยว่าเป็นคนฆ่าน้องส้มโอเว้ย
มึงมึงจะส้มโอหรือมึงจะส้มเช้งมึงจะอะไรก็ได้แล้วแต่มึง
ส้มโอเหี้ยส้มโออะ
ไม่แล้วตอนนี้กูฟังเฮียอะไรก็ได้แล้วตอนนี้
คือ
ไม่รู้
มันสงสัยไงตำตำรวจเลยจับลิงไปขังคุกเว้ย
จะอะไร
แต่ แต่แต่ลิงแม่งตัวใหญ่ไปเว้ยเข้าคุกไม่ได้เฮียแม่งหัวชนไงหัวแตกเลย แม่งมันไม่แตกหัวแม่งหลุดเลยเว้ย คือหัวมันหลุดแล้วไงคือมันต่อกับตัวไม่ได้เว้ยแต่ลิงมันก็ยังไม่ตายเขาเลยเอามันไปใส่ในฝายาหม่องเว้ย เออและเอาลูกท้อยัดลงไปด้วยนี่แหละเกิดเป็นต้นกำเนิดยาหม่องตาลิงถือลูกท้อ เออจบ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 
อย่างอย่างนี้
มันมากลับ
ไอ้เกตตัวคลิปเกตตัวคลิปเกตตัวคลิปดิ
เลยสินะ เนื้อเรื่องเฮียเลย
กลับมาที่หลวงหลวงปู่แพงต่อหลวงปู่แพงเว้ย
ส่งให้เจดูก็ได้เจดู
แกเดินทางไป
ไอ้กูกูเล่นคอมพิวเตอร์อยู่ไม่ว่าง
แกเดินทางไปไอ้นี่เว้ย
ส่งให้กู
ไปไหนดีวะไอ้เหี้ย
ไอ้นรงค์นี่
หลวงหลวงปู่
ไปชมพูทวีป
ไง
หลวงปู่แพงแกเดินทางไปเรื่อยๆเว้ยแกรู้สึกว่าไอ้เหี้ยแกแม่งไม่มีรายได้เข้าแล้วว่ะแกเลยไปหาวัดเว้ยจำแล้วแกก็หลอกคนเว้ย
เออ
หลอกหลอกคนไปทั่วเลยว่าเออให้บริจาคทำทำวัดเออ
ทำอะ เข้าไปฟังทำ
เออสร้างสร้างวัดสร้างวัดอะไรเงี้ยเออจึงได้
อ่ะส่งให้เจแล้วส่งให้เจแล้วส่งให้เจไปแล้ว
เออเดี๋ยวกูดูกูขอเล่นคอมพิวเตอร์ก่อน
เออผู้คนก็เลย กล่าวขนานนามหลวงปู่แพงว่าหลวงปู่เน้นคำเออ เออและหลวงปู่เน้นคำแม่งรวยมากเลยเว้ยก็เลยขับเครื่องบินเจ็ตไปชมพูทวีป
ว่าแล้วมันต้องมีเครื่องบินเจ็ต
เราเจ็ตไปชมพูทวีป
ว่าแล้วมันต้องมี เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขามีจานจานบินแล้วนะเดี๋ยวนี้จานบินด้วย
มึง มึงไปเอาเนื้อเรื่องมาจากไหนวะเนี่ย
แกขับไปชมพูทวีปแกไม่เห็นชมพูทวีปเว้ยแกเลยโมโห
ไม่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 
แกเลยโมโหแกเลยสั่งคนที่ศรัทธาของเขาไปสองคนเว้ยขี่เครื่องบินขี่เครื่องบินเจ็ตไปไปทิ้งระเบิดที่เมืองฮิโรชิมาและนางาซากิเว้ย
ไอ้ยังมันไปนิวเคลียร์อะไรเงี้ย
พอทิ้งปุ๊บไอ้ ระเบิดมันด้านเว้ยแม่งไม่ระเบิดไอ้เหี้ยทหารแม่งตกใจดิแม่งโดนยิงตายเลยเหี้ย หลวงปู่แพงเอ้ยไม่ใช่หลวงปู่แพงเหี้ยละหลวงปู่เน้นคำ
มันเป็นคำ
เรียกหลวงปู่แพงนะกูเริ่มงงแล้วนะไอ้เหี้ยเอาปู่แม็กกูไปไหนวะไอ้เหี้ย
เอ้ยช่างมันบุแม็กก็
ใช่พอกูไปไม่เถอะ
นี่เดี๋ยว
เอ้ยเดี๋ยวเราเล่าเรื่องปู่แม็กกันคือปู่แม็กเนี่ย
มาดู ลุงพลเนี่ยลุงพลคนเกเร
แก แกเริ่มไม่อยากเป็นศรัทธาในธรรมเลยแกเลยไปนับถือพราหมณ์แกเลยกลายเป็นโยคีเว้ย แกเป็นโยคีเว้ยเออแล้ววันหนึ่งเว้ยมันมีเด็กคนหนึ่งอะมาหาท่านเว้ยเออ
เนื้อเนื้อเรื่องวิบัติกับน้องเกียรติสุทันษา
เด็ก เด็กคนนี้ชื่อว่าสุดสาครเว้ย
แล้วตอนมาอย่าไว้
คือสุดสาครแม่งขี่ม้ามาเว้ยแม่งไม่เห็นโยคีแม่งขับแม่งขี่ม้าโยขี่เหยียบโยคีตายเลยเหี้ย
ใจมนุษย์
อนาถชิบหายเหี้ยแม่งแม่งเหยียบตายเลย
ไม่
เออแล้วสุดสุดสาครแม่งก็ผ่านไปเว้ยเหี้ยเหี้ยโจโจปู่แม็กกูเหี้ยตายอนาถชิบหาย เออไอ้เหี้ยมันอยู่ที่หลวงปู่ในธรรมเออแกโมโหเว้ยที่ไอไอชาวเมืองฮิโรชิมายิงยิงทหารแกเว้ย เออแกเลยแกเลยปลอมตัวไปที่ฮิโรชิมาเว้ย
โม
คือแกไม่ใช่คนธรรมดาเว้ยตอนนั้นแต่แกอวตารลงไปเป็นคนธรรมดาเว้ยมีชื่อว่า หลวงปู่ราม
หรือบุลาม แต่ละชื่อนะมึงนี่สรรหา
หลวงปู่ราม
หาจะดู
เออหลวงปู่รามเนี่ยคือเขาไปเจอเมืองหนึ่งเว้ยชื่อว่าเมือง
ลลาม
ชื่อชื่อเมืองลงกากรุงลงกาเออไปเจอยักษ์ตัวหนึ่งเว้ย ชื่อทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์
แต่แต่แกอวตารผิดเว้ยแกจะเป็นผู้ชายไงแกอวตารเป็นผู้หญิงเฉยเลยแกลืมตัวเว้ยแกเลยขี่ช้างไปหาทศกัณฐ์เว้ย เออแล้วก็ท้าทศกัณฐ์ทำยุทธหัตถีเว้ย
แล้วตั้งแต่นั้นทศกัณฐ์ก็ก็เดินไอ้หลวงปู่ไอ้เอาไอ้กี่เล่าต่อดีกว่ากูไม่กูไม่แซ่นะกูไม่แซ่นะ
ไอ้เกเก เกรู้จักพี่เตี้ยพี่เตี้ยไหมจะพี่เตี้ยไหม
อะไรวะ เตี้ยพ่อมึงอะพี่เตี้ยมอชอ
ยังไม่ได้
เดี๋ยวพ่อมึงอะ
อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ทำไมวะแกเป็นหมาไม่ใช่เหรอ
ใช่ ส่งมาแชทส่งมาแชทส่งมาแชท
ส่งมาหาแม่มึงไอ้เหี้ย
กูไม่ยอมดูไลฟ์ที่ไม่ได้ ไม่ใช่ไม่อันเก่า
ผม
ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ข้างบนนะอันล่างอันล่างอันล่างข้างบนนะ
เรื่องถึงไหนแล้ววะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูค่อยดูอีจันเตี้ยมอชอไอ้หน้าหี เฮ้ยกูถึงถึงไหนแล้ววะไอ้เหี้ย ประสบแม่มึงอะปิดปิดปิด ถึงไหนแล้ววะไอ้
Everywhere I go I see but
เหี้ยมึงมึงช่วย กูจำหน่อยดิ ถึงถึงไหนแล้ววะไอ้เหี้ยนึกก่อน
เดินทางทางโลกดีกว่า
ถึงไหนแล้ววะ ปู่แม็กปู่แม็กตายผ่านไปแล้วถึงถึงไหนวะอ๋อไอ้ชนช้างชนช้างยุทธาถี
ชายุทธถี
เออแล้วททศกัณฐ์แม่งแรงเยอะกว่าเว้ยด้วยความว่าหลวงปู่รามเนี่ยแกชื่อรามแกไม่เหมาะแล้วไงแกเป็นผู้หญิงก็เลยเปลี่ยนชื่อตัวเองใหม่เป็นพระ สุริโยราม
พระสุริโยราม
<laughs> จึงทำวิทัจี
สุดๆเลย กูรู้จักแต่พระสุริโยไทยสุริโยรามมาจากไหนวะ
คือพระสุริโยรามเนี่ยกำลังจะฟันทศกัณฐ์เว้ยแต่ง้าวแกแม่งทู่อะฟันไม่เข้าไอ้เหี้ย
ครับ
ทศกัณฐ์เลยฟันพระสุริโยรามตัวขาดครึ่งเลยไอ้เหี้ยตาย เออ แต่พระสุริโยรามตัวขาดแล้วแกยังไม่ยอมตายเว้ยแกก็ลุกมาต่อไอ้เหี้ย
Determination
แกเลยลุกเอาเอาเอาแขนคานๆมากัดกัดขาช้างของทศกัณฐ์เว้ยทำให้ช้างทศกัณฐ์แม่งล้มเหวี่ยงทศกัณฐ์ไปโดนต้นไม้ไอ้เหี้ยตายเลย อนาถชิบหาย เออ แม่งตายเหี้ย
เลยเหี้ย
เออ แล้วจากนั้นพระสุริโยรามก็ตายเว้ย
เลยเรื่องว่าเหี้ยเลยเออ
เนื่องจากเลือดหมดตัวตายเหี้ย เออ แล้วพอตายปุ๊บแกก็เออหลวงหลวงปู่แพงหลวงเออลุงแพงลุงแพงลุงแพงแกก็อวตารกลับขึ้นไปเว้ยแกอยู่บนสวรรค์แล้วเว้ยตอนเนี้ย
เพลง
เออ ที่สวรรค์เขาชอบคนชั่วไอ้เหี้ย
เอาเอาเยอะเอาต่อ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 
เออแกเลยอวตารลงมาอีกรอบเว้ย
มึงอย่าแทรกตอนเวลาเล่าดิกำลังมัน
แกเอาอวตารลงมาเป็นกษัตริย์เว้ยอยู่ที่เมืองอยู่ที่ประเทศสยามเออสยาม สยาม แกเป็นกษัตริย์ไงแต่แกยังไม่ได้เป็นกษัตริย์เว้ยคือพี่ของแกเป็นกษัตริย์เว้ยแกเลยต้องการราชบัลลังก์ แกเลยไปหยิบ sniper เว้ยเออซุ่มเลย เออแล้วแกยิงเลยเว้ยนั่นแหละและและกษัตริย์องค์ที่แปดก็ตายเว้ยแกเลยได้ขึ้นเป็นองค์ที่เก้า
โคตรเฉียด
ลงชิบหายแล้วไงตำรวจ เฮ้ยเราข้ามข้ามไปข้ามข้ามไป เออ และและกษัตริย์องค์เนี้ยแม่งเก่งเก่งมาเรื่องการรบเว้ย เออ ลบลบอะลบแบบเอาออกอะไอ้เหี้ยตัดออกอะ
คือ คือลือน่ะ
เผาแม่งไงเหี้ย
<laughs> ไม่ใช่คนนี้เนี่ยมัน
เออไงต่อไปเหี้ยกูคิดไม่ออกนะไอ้สัตว์หมดพล็อตเออ
อัน
งั้นเอางี้นะกันปู่แม็กทะลุมิติมาเว้ย
ให้คน เขา
ยังไม่ตายเหี้ยปู่แม็กกูมีหลายร่างไอ้
ยังไงเขาเขากลับมาแล้ว
มันมัน
เหี้ย
เขากลับมาแล้ว
มันมาจากออนาคตไงเอ้ยมันมาจากอดีตเว้ยมันรู้ตัวเองจะตายมันเลยมันเลยกลับมาแก้ไขเว้ย
ถูกไหม
แต่มัน warp มาผิดเว้ยมันมันมันมา
เออ
warp เจอกษัตริย์องค์ที่เก้าพอดี เออแต่มัน warp แรงมาหน่อยชนกษัตริย์องค์ที่เก้าตายเลยเหี้ยตัวสลาย เหี้ย
ยินเดินเรื่องเคียอะไรกัน
หลุม <laughs> warp แรง
เรื่องมันถึงเลยนะ
เออ แล้วมันบอกว่าในอนาคตอ่ะจะมีงูเว้ยงูตัวใหญ่อ่ะทำลุกลุกลามโลกเว้ยมันเลยย้อนเวลาเว้ย งูตัวเนี้ย คือมันเป็นคนเว้ยแต่แต่มันหลอกตัวเองว่าเป็นงูเว้ยมันมีชื่อว่าคำแก้วเว้ย
คำแก้วเอียนี่ทั่วถึงชิบหายเลย
คนนี้เขาก๊อปก๊อปในเรื่องเฮลเกตคนนี้บริฟ้อง
ไอ้ใครก๊อปบ้าไม่มีผมคิดเองทั้งนั้นไหน
ก็ไปเลย
ก๊อปเรื่องเฮลเกต ให้ว่าอะไรคุณ
คำแก้ว คำแก้วคำแก้วมาแล้ว
คำแก้ว แต่มันมันไม่เจอหรอกคำแก้วอ่ะมันมันฟังผิดเว้ยคำแก้วเป็นเรื่องเล่าเฉยๆมันมันคือมันวับมาผิดแล้วมันกลับไม่ได้เว้ย คือเออมันมันกลับไม่ได้มันเลยไปเว้ยไปอเมริกาเว้ยไปเจอเดดพูล
ไปหาเทสพูดทำครัวเลยวะ
ไม่รู้ ไปเจอเดดพูลเว้ย
ถอดถอดสมองก่อนฟังโคตรเหี้ยเลย
ไปเจอเดดพูลเว้ยเอ้ยคือมัน warp มามันไม่ได้มาคนเดียวเว้ยมันมาพร้อมกับกลุ่มอเวนเจอร์แล้วก็กองทัพของธานอสเว้ย
เดนพู
มันมันใหญ่ไงไอ้เหี้ยมาทีเดียวไม่ได้ต้องมาเป็นขบวน มัน warp ไปอเมริกามันไม่เจอสิ่งที่พอใจเว้ยเจอเดดพูลมันเลยบินไปเยอรมัน
ขบวนขบวน
ไปเยอรมันมันไม่กลับด้วย
อีพระมหากษัตริย์มาอีกแล้ว
ไม่กลับ มันบินไปเยอรมันเสร็จเว้ยมันไม่มีพระราชวังเพราะพระราชวังอ่ะฮิตฮิตเลอร์ครองหมดเลยเว้ย
ช่วยเลิกของ
เออฮิตเลอร์เลยแบบไอ้เหี้ยเห็นอะไรบินอยู่บนฟ้ามันเลยสั่งยิงมาเลยเหี้ยแล้วจากนั้นไอ้เหี้ยเครื่องบินปู่แม็กก็ร่วงเว้ยปู่แม็กตาย เออไอ้เหี้ย
แบ็คตายโหงทุกรอบเลยไปได้
นี่คือ เออแล้วปู่แม็กรู้เว้ยปู่แม็กจากอดีตรู้เว้ยว่าในอนาคตอาจจะโดนฮิตเลอร์ฆ่าตายมันเลยว้ามาอีกเว้ย แต่ รอบนี้ฮิตเลอร์รู้เว้ยว่าปู่แม็กจะ warp ที่ไหนมันเลยเอาแผ่นเหล็กอะไปวางหน้าประตู warp มันก็พุ่งมาโดนประตู warp หัวแตกตาย เออจากนั้น
การตายแต่ละอย่างของพวกมึงนี่มันเหี้ยจริง
เออจากนั้นปู่แม็กก็ไปเกิดใหม่ไปไปเกิดในสมัยประมาณ ประมาณสองสองพันปีที่แล้วเออประมาณสองพันปีที่แล้ว แล้วปู่แม็กแก แกเกิดเว้ยแกเกิดมาในตระกูลกษัตริย์ที่ประเทศอินเดียเว้ยแกเกิดมารู้ป่ะแกเดินได้เจ็ดก้าวเลยเว้ยมีดอกบัวด้วย
โอ้โห ไอ้เหี้ยนี่ลามไปพระพุทธเจ้าแล้ว
กูยังไม่ได้พูดนะกูยังไม่ได้พูดนะ เออแกเดินได้เจ็ดก้าวเว้ยพอแกเดินได้เจ็ดก้าวแกฉลาดและแกก็สร้างชุดเกราะไว้แล้วแกก็เหาะหนีเลยไอ้เหี้ย
เหี้ย เดี๋ยว
เออแกห่อหนีเลยเฮีย แล้วเชื้อเพลิงหมดเว้ยปู่แม็กเลยตกลงมาตายอีกรอบนึง
การตายแต่ละอย่างของพวกนี้
สิ้น
เหี้ยจริง
แต่ ปู่แม็กแม่งเปิดประตูมิติก่อนตายเว้ยมันเลยไม่ตกถึงพื้นก็เลยว้าไปอยู่ในยุคของยุคยุคไหนวะไอ้เหี้ยยุค
นี่ดึกดำบรรพ์
ใกล้ๆสงครามโลกอ่ะและในยุคนั้นอ่ะมันไปมันไปว้าที่ประเทศญี่ปุ่นเว้ยแล้วมันไปเจอยักษ์ยักษ์ที่ลุกลามเมืองอยู่ เออมันมันมียักษ์อะไรบ้างวะ มันมียักษ์ยักษ์ใส่เกาะเว้ยเออ ยักษ์เกาะเว้ย ยักษ์เกาะกำลังสู้กับยักษ์ที่เป็นพระเอกอยู่ กำลังต่อยกันเลยสองคนเนี้ย และ เชี่ยกูคิดไม่ออกแล้วว่ะไอ้สัตว์ช่วยกูคิดหน่อยดิเฮีย
หลังจากนั้นหลังจากนั้นคุณแม่ก็วาร์ปมาแล้วก็โดนยักษ์เหยียบตาย
โคตรเฮียเลยสัตว์ เฮียสิ้นคิดชิบหายพอดกูเนี่ย เออแล้วจากนั้นอ่ะ
พอสุดจับ
คือหลวงปู่แพงแกไปชมพูทวีปแล้วเว้ยแล้วแกก็วาร์ปลงมาเว้ย มาหยุดให้ยักษ์สองคนอย่าทะเลาะกัน
คน
แกก็เลยสอนพระธรรมไปอย่างหนึ่งว่า จะทะเลาะทำไมไอ้เหี้ยไอ้หน้าหีจากนั้นยักษ์สองคนก็คิดได้เว้ยคิดได้ว่าต้องฆ่าไอ้พระถังซัมจั๋งนี้เว้ยมันมายุ่งอะไรด้วยไอ้เหี้ย เออจากนั้นไอ้ยักษ์สองตัวเลยรุมกระทืบพระถังซัมจั๋งไปตายแล้วแล้วแม่งก็คืนดีกันนี่
ชีวิตแล้วเรื่องคนเหี้ยเลย
พระถังซัมจั๋ง
เกลียดเรื่องที่ไหนเลย
คือเรื่องที่ไปด่าไปด่ายักษ์เว้ยยักษ์เลยสาปพระถังซัมจั๋งอ่ะไปเกิดเป็นหมาเว้ย
คือลือนะ
เป็นหมาสองตัวเป็นหมาสองตัวชื่อไอ้ตู่กับไอ้ป้อมเออ
มาอีกแล้ว
แม่งเงียบชิบหายเลยกูหิวข้าวอะเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วให้กูมาเล่าอะไรเนี่ยกูยังไม่ได้กินข้าว
ไอ้
นั่น
เลยสัตว์
เหี้ยมึงเป็นคนเล่าเองกูไม่เกี่ยว
ดินั่นดิเล่าเลย อันนั้นสละมาดูมาดูอะไรค่าเดี๋ยว
เหี้ยจบ งั้นเราเรามาถึงตอนจบกันเลยแล้วกันอวสานเว้ย
เดี๋ยว อวสานปุ่มแม่ง
เจ๊เผาเรา
คือไอ้ลิงตัวเนี้ย ลิงตัวเนี้ยมันตายใช่ไหมมันไม่ทำผิดกฎสวรรค์แล้วมันก็กระโดดเว้ยกระโดดมา take down take down ไอ้ตู่ไก่ป้อมไอ้ตู่ไก่ป้อมเลยตายจบ
ไอ้เหี้ยจะตัดจบก็จบง่ายไปปะวะ
เรียบร้อย ไอ้เหี้ยกูหิวข้าวไอ้สัส ยังไม่ได้กินข้าวเลยไอ้เหี้ยสามทุ่มแล้วเนี่ย
ไอ้จบจบโคตรง่ายโดดโดดลงมาโดดลงมาทับเลยตัวไอ้ป้อมตายโหงไป
ไอ้เหี้ยเนี่ย The Movie
กินเลย
มาละ
แล้วนะเว้ย
เทมเดอะมูวี่
เล่นอยู่เปล่า โอเค